อยแน่
โอ้ย ไม่ได้ไปไหนแล้วทีนี้ เอากันอยู่นี่แหละ
ขอไปกินข้าว
แต่เวลาก็จะน้อยหน่อยละทีนี้ ดึกไม่ได้อะดิ ไม่งั้นผมก็ต้องออกไปหน้าบ้าน <laughs> ผมว่าผมต้องออกไปหน้าบ้านว่ะพี่ โอ้ โอ้ ล้ำหน้า
ข้าวเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่
ต้องออกไปไลฟ์หน้าบ้านละมั้ง เออ แปลกใหม่ดี ไลฟ์ gaming outdoor นี่เป็นไง เพื่ออะไร
ต้องพาลูกนอนก่อนถึงไลฟ์ได้
พี่เหรอ เฮ้ย บัง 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 โอเค
เหมือนผมที่ไลฟ์ 21 นาฬิกา
เมนูช่วยเหลือ การเชื่อมต่อ
มันต้องเป็นเวลาใช่ไหมพี่ เนาะ มีเด็กน้อย บ้านผมมันหลังน้อยดิ
ล้างข้อมูลที่ป้อน
บ้านผมมันหลังเล็กอะ
สรุปพี่ไลฟ์พี่โมง ใช่ครับ
จะขึ้นอีกเหรอ โอ้ วันนี้เดี๋ยวแม่บ้านชวนไปกินหมากระทุ
ต้องให้เป็นเวลา
วันนี้แม่บ้านชวนไปกินหมากระทุอะดิ ประมาณสัก 2 ทุ่มกูจะบอกยังไง
พี่ครับ เดเคอาผมเซฟตั้งเก้าครั้งครับเสียไปสองประตู
สวยครับ สวย มันเก่งอยู่แล้วแหละ
แอดแมนยูเว้ย มาไลฟ์พ่อบ้านได้
เออ ไปดิ ไอ้หนุ่ม ไอ้แมนยูเว้ยเนี่ย อยากเล่นน่ะ ไปห้อง อะไรนะ พลังลุง น้อง น้อง
นิดเดียว 555
แมนยูเว้ย ไปห้องพลังลุงดิ แมนยูเว้ย ได้ยินบ่หำ เว้ามั่วเด้อ
ผมใช้กล้องหลังสูง 2 เมตร ช่วยขึ้นโหม่งครับ ก็เลยเซฟได้
กองหลัง
หงส์แดงผมก็เล่น
บัง โอ้ย เข่ามือประตูเอ้ย อ๋อ แกเรตเบลเหรอ โอเค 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 แกเรตเบลให้อภัยอยู่ ไอตัวบ้องนี่มันยิงยังไงก็เข้าหรอก ดีใจผมโดนบิดเคอร์เลอร์
โดนเลย ยังจูนไม่ติด
เดือนผมเซฟได้ บิดเคอร์เลอร์พี่ ขอไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ โอเคน้องชาย ครับผม วางไว้จังซี่ก็ได้ดอกมั้ง เห็นอยู่บ่ วางท่าไหม <coughs> วางท่านี้ สิไปหาอันนี้ใหม่เด้นี่เนาะ มุมกล้องมันบ่แจ่มแมวปานใดวะเนี่ย มุมกล้องมันไม่แจ่มแมวเท่าไหร่
อะไรวะ